สวัสดีครับ วันนี้ผมจิตรกรศรีคำเครือนะครับ ได้มีโอกาสไปร่วมงานสุดพิเศษของบริษัทฉายแสงแอดเวนเจอร์จำกัดที่ได้จัดกิจกรรมเพื่อน้องๆ ที่โรงเรียนวัดจินดารามจังหวัดนครปฐมนะครับ ภายใต้แคมเปญ Blue Lock ปั้นอัจฉริยะลูกหนังตามรอยภาพยนตร์เรื่อง Blue Lock The Movie Episode Nangi การ์ตูนมังงะฟุตบอลชื่อดังของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยข้างหลังเนี่ยกำลังอีลุงตุงนังกันอยู่นะครับเพราะว่ามีพี่รีซอร์มาด้วยครับมีกิจกรรมอะไรบ้างที่น่าสนใจครับจากทางฉายแสงแอดเวนเจอร์นะครับวันนี้พามาดูรอบๆ แล้วก็บรรยากาศทั้งหมดครับได้เห็นการเล่นได้เห็นการส่งแรงบันดาลใจจากภาพยนตร์เรื่องนี้ไปถึงเด็กๆที่นี่ด้วยนะครับติดตามไปที่นี่พร้อมๆกันนะครับ เอาละครับตอนนี้อยู่กับคุณชัยวัฒน์มิ่งไม้นะครับขอสวัสดีพี่ต้นนะครับอย่างเป็นทางการนะครับ
สวัสดีครับพี่ยักษ์
ช่วยแนะนำตัวอีกทีครับพี่
ผม ชัยวัฒน์มิ่งไม้นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทฉายแสงแอดเวนเจอร์ครับ
ซึ่งเป็นผู้พา Blue Lock มาสู่ประเทศไทยเอางี้ก่อนนะครับพี่ต้นขออนุญาตเรียกพี่ต้นแล้วกันนะโอเค
ได้เลยครับพี่ยักษ์
เอาเป็นว่าทำไมต้องเป็นแอนิเมชัน Blue Lock ที่นำเข้ามา
ฉายแสงแอดเวนเจอร์เนี่ยเราเปิด unit ที่เรียกว่าเมะเอาแต่หนังการ์ตูนเข้ามาแอนิเมชัน
อ๋อโอเค
เรื่องแรกเราประเดิมไปด้วยไฮคิว
วอลเลย์บอล
วอลเลย์บอลกระแสตอบรับดีมากคำถามคือทำไมต้อง Blue Lock เพราะว่าผมคิดว่าหนังเรื่อง Blue Lock เนี่ยมีแฟนคลับชาวไทย
อืม
รออยู่เป็นจำนวนมาก
อืม
วัตถุประสงค์แรกเลยเราตอบแฟนที่มันมีอยู่มากพอสมควรในประเทศไทยอยากให้แฟนๆได้ชม
ครับ
Blue Lock
ต้องฝากแล้วแหละครับพี่ต้นครับว่า
ครับ
Blue Lock episode นางิ
ครับ
เรียนเชิญชวนให้กับทุกคนแล้วกันครับ
ก็ผมขอฝาก Blue Lock episode นางอีเนี่ยครับสำหรับคนที่ชื่นชอบกีฬาฟุตบอลนะครับคนที่ชื่นชอบแอนิเมชันคุณต้องห้ามพลาด
แล้วครับตอนนี้อยู่กับพระเอกของเราโอ้โหเสียงกรี๊ดดังมาก โหเนย
<laughs> ผมบอกผมจ้างน้องไป
คนละอะไร
<laughs> 20ก็ได้นะแต่น้องก็ได้ค่ายติม
โอ้โหเนี่ยครับนี่คือความอะไรนะความสำเร็จอย่างหนึ่งนะผมว่านะการเป็นนักฟุตบอลการเป็น บุคคลที่ สร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆอ่ะรีซอร์มาเห็นน้องๆแบบ happy มีความสุขมากวันนี้เลยชวนซอคุยอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ Blue Lock การ์ตูนที่มันเกี่ยวกับข้องกับฟุตบอลเนาะ
ได้ ครับ
มันสร้างแรงบันดาลใจอย่างไรบ้าง
โอ้โหก็ตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับที่ผมเคยอ่านการ์ตูนเนี่ยก็มันก็เป็นเหมือนกับมันเป็นการสร้างจินตนาการให้เด็กๆผมว่ามันเริ่มสร้างจินตนาการว่าเฮ้ยถ้าสมมติวันหนึ่งที่คุณไปเป็นนักเตะในสนามอ่ะคุณทำแบบนี้ได้คุณจะได้แบบนี้มันมีภาพของการที่คนมาดูเต็มสนามมีการ
อืม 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 อืม
ตะโกนเรียกชื่อตะโกนเชียร์เราอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแรงบันดาลใจว่าทุกคนก็อยากจะแบบเฮ้ยอยากเป็นหนึ่งในคนในสนามอ่ะให้คนเหล่านั้นเชียร์บ้างหรือให้เกิดภาพแบบนี้กับเราบ้างอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เด็กๆหรือน้องๆหรือแม้กระทั่งตัวผมเองอ่ะชอบแล้วก็อยากที่จะเล่นฟุตบอล
อืม อืม เป็นแบบอย่างให้เราเดินตามได้
ใช่ยิ่งอ่านทุกวันยิ่งดูทุกวันอะพี่มันก็จะเกิดแรงบันดาลใจเกิดจินตนาการว่าเฮ้ยถ้าเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยทำให้เราอยากเล่นฟุตบอล
อ่า ซึ่งซออ่านอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เป็นแฟนของเรื่องนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
อ่ะสุดท้าย
ครับ
ฝากเรื่องของ Blue Lock episode นางงีหน่อยแล้วกันในฐานะ
ครับผม
การเป็นแฟนพันธุ์แท้นะครับ
ครับผมก็ฝากไปติดตามด้วยนะครับคือเราก็เคยอ่านแต่ในการ์ตูนใช่ไหมครับตอนนี้มันเป็นแอนิเมชันเป็นการ์ตูนที่มันสามารถดูได้ในทีวีแล้วในจอแล้วอะไรเงี้ยก็สามารถก็ฝากทุกคนไปติดตามกันด้วยครับผมว่า
อืม ครับครับ
ความเข้มข้นที่เราอ่านในการ์ตูนอ่ะแล้วมันมีภาพขึ้นมาจริงๆมันมีเสียงพากย์จากทีมพากย์อาชีพจริงๆเนี่ยผมว่ามันจะสนุกมากขึ้นแล้วก็ได้อรรถรสมากขึ้นนะฮะก็ฝากไปติดตามด้วยที่โรงภาพยนตร์ทั่วประเทศเลยนะครับผมเข้าแล้วตอนนี้
อืม อืม ครับผมเข้าลงเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
เดี๋ยวมีไปพาน้องๆไปเตะบอลด้วย
ใช่ครับใช่
เปิดคลินิก
ใช่ฮะยินดีเลยเขาอยากจะแนะนำน้องๆหน่อยเทคนิคครับที่ถูกต้องแต่ผมอาจจะไม่สอนทักษะ
สบายๆอ่า
basic เพราะคนอื่นสอนเยอะละผมอาจจะสอนอะไรที่มัน advance กว่านั้น
อืม
งัดขึ้นมา volley ตอกส้นอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
ดูนะเดี๋ยวถ้าทำไม่ได้นะเดี๋ยวก็
เทคนิคดีๆ <laughs> เราเลยครับเดี๋ยวไปดูสนามพี่
ไป เดี๋ยวตามพี่ซอไปดูแล้วกันนะครับไป
ครับผม
และนี่คือบรรยากาศส่วนหนึ่งครับในงานอบรมสอนฟุตบอลภายใต้แคมเปญ Blue Lock ปั้นอัจฉริยะลูกหนังที่งานในวันนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นแรงบันดาลใจครับและต่อยอดให้กับเด็กๆเยาวชนให้สามารถเติบโตขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลที่ดีในอนาคตได้หวังว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณบริษัทฉายแสงแอดเวนเจอร์จำกัดที่เป็นตัวแทนดีๆส่งต่อความฝันการเป็นนักฟุตบอลให้กับเด็กๆในวันนี้สุดท้ายนะครับก็ฝากติดตามแล้วกันครับไปรับชมภาพยนตร์เรื่อง Blue Lock The Movie Episode Nangi ในโรงภาพยนตร์
มีจดหมายจากสหภาพฟุตบอลญี่ปุ่นส่งมาหาคุณหนูด้วยนะคะ
ในบรรดา 300 คนที่อยู่ตรงนี้ จะถูกฉันทดลองและสร้างเป็นสไตรเกอร์อันดับหนึ่งของโลก และนี่คือสิ่งก่อสร้างเพื่อการนั้น Blue Lock
มาลุยกันเลยนะงี้
Yes boss.
จากทีม Z อิซากิโยอิจิ ฉันคือคนที่จะเอาชนะพวกนาย จงขับเคี่ยวกันซะเจ้าพวกเพชรดิบอัจฉริยะ ฉันเป็นฝ่ายชนะ The End แล้ว
ฉันอาจจะสนุกสุดๆอยู่ก็ได้
นางิ นี่นาย
เรโอ ฉัน จะลองดูนะ
พวกนายน่ะยังไม่เคยเห็นว่าอัจฉริยะตัวจริงเป็นยังไง